สวัสดีครับวันนี้ช่องกร 7K นะจะมาทำ รายการแนะนำเกี่ยวกับโหมด ไม่ใช่โหมดกิจกรรม Rock Festival ก็เป็นกิจกรรม ตัวนี้นะเป็นกิจกรรมหาตัวเลขก็มันจะมีด่านอยู่ทั้งหมด 5 ด่าน ซึ่งในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีตัวเลข drop แบบสุ่มนะวิธีฟาร์มของด่านRock Festival ตัวนี้ก็จะเหมือนกับการฟาร์มใน map ผจญภัยเนี่ยก็คือ ใช้ 3 ประแจในการฟาร์ม 1 รอบแล้ว 1 รอบเนี่ย มันจะไม่ drop อะไร drop แค่การ์ดตัวเลขอย่างเดียว ซึ่งมันจะ drop แบบสุ่ม แต่ว่าแต่ละด่านนั้นนะมันจะเพิ่มอัตรา rate drop เพิ่มด้วยนะ อย่างเช่น map แรกก็จะเป็นเพิ่ม เลข 1 กับเลข 6 เพิ่มโอกาส drop นะ map ที่ 2 ก็จะเป็น 2 กับ 7 ขึ้นไปเรื่อยๆนะ 3 กับ 8 4 กับ 9 แล้วก็ 5 กับ 0 แต่ละด่านเนี่ยจะมี rate drop ไม่เหมือนกัน แต่ว่าฟาร์มด่านไหนมันก็ มีโอกาส drop เลขหลุด rate เหมือนกัน ก็กาชาคล้ายๆต่างกับตัวละครเลยนะ ซึ่งไอ้เลขพวกนี้คุณสามารถเอามาทำอะไรได้บ้างนะ ก็ตัวนี้นะครับเป็นการ์ดกิจกรรม เอา คุณเห็นตัวเลขประมาณนี้ไหมเนี่ยตัวเลข5ตัวเนี่ย เราต้องเก็บสะสมตัวเลขพวกนี้มาให้ครบ5ตัวนะ พอกดเก็บได้ครบ5ตัวเลขนี้ปุ๊บก็เราก็สามารถลงทะเบียนไอ้ปุ่มนี้ได้1ครั้ง พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาละ1 2 3ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าสมมติว่าเราสะสมได้ครบ20ครั้งปุ๊บ เราก็ได้หินอัปเกรดมา100,000หรือถ้าเราเก็บตัวเลขชุดเนี้ย ครบมาประมาณ50ครั้งก็ได้300,000ขึ้นมาเรื่อยๆได้ของรางวัลขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นใบเรียกอุปกรณ์สวรรค์นะ อันนี้ก็จะเป็นใบเลือกเป็น6ดาวเหมือนกันหมดอยู่แล้ว ส่วนข้อมูลของรางวัลนะทุกครั้งที่ลงทะเบียนอ่ะเราก็จะได้รับอัศวินแบบสุ่ม 3-6 ดาวด้วยซึ่งมีโอกาสได้ อัศวินพิเศษเหมือน แต่ว่ามันต่างกับการผจญภัยธรรมดาตรงที่ว่าเราไม่มีโอกาส drop มอนเลยนะมีแต่โอกาส drop ตัวเลขแค่1ครั้งนี่ เท่านั้น ซึ่งถ้าจะฟาร์มมอน map ไอ้พวกนี้ก็ได้อยู่แต่ว่า เด็กของคุณในคลังก็จะหมดเร็วขึ้นไปด้วย monster ที่เอามาเวลมันก็จะหมดเร็ว นอกจากนี้ก็จะมีนี้ด้วยนะ ระบบสนับสนุนไอ้ตัวนี้ไว้ใช้สำหรับแลก ตัวเลขกับคนในกิลด์ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะไอ้ตัวเลขกิจกรรมที่เราได้มาเนี่ย เป็นตัวเลข quest ของเราใช่ไหม ระบบมันจะสุ่มตัวเลขมาให้เรานะว่าให้เราหาเลขไหนมาบ้าง ซึ่งไอ้เลขพวกเนี้ย แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันพอได้ไม่เหมือนกันปุ๊บ ก็จะมีการเกิดการเทรดกันเกิดขึ้นก็คือการแลกเปลี่ยนกับคนในกิลด์แลกเปลี่ยนตัวเลขสมมติว่าเลขไหนเราไม่ใช้เนี่ยเราก็ส่งให้เพื่อนในกิลด์ไปได้ แล้วเราก็ขอเลขที่แบบ ที่เราต้องการอะ สมมติว่าผมขอเลข2ไปอย่างงี้ใช่ไหม ก็จะมีคนส่งเลข2มาให้ผมมีคนขอตัวเลขตัวนู้นตัวนี้อันไหนที่ผมไม่ได้ใช้ผมก็ส่งให้คนในกิลด์ไป ซึ่งพอกดขอแบบเนี่ยพอรับการ์ดปุ๊บเนี่ยคุณต้องคิดให้ดีๆนะพอรับมาปุ๊บมันรับได้แค่วันละครั้ง แล้วทีนี้ถ้ารับไปปุ๊บเราก็จะขอเพิ่มไม่ได้อีกในวันนั้นเลย ถ้าเราปล่อยเลยไปวันต่อไป วันต่อไปเราก็จะขอรับไม่ได้เพราะว่าเรากดรับการ์ดในวันนั้นไปแล้ว เข้าใจไหมก็คือรับได้วันละครั้ง ก็ แนะนำนะให้รับอะตอนที่แบบใกล้ๆจะถึงวันต่อไปเกมนี้มันจะ reset ประมาณตอน7โมงเช้าทุกๆ7โมงเช้าของประเทศไทยนะ7โมงเช้านี่ปุ๊บเซิร์ฟเวอร์มันก็จะ reset ละทีเนี้ยถ้าเราจะกดรับอะแบบให้คุ้มนะไปกดรับตอนใกล้ๆจะ7โมงเช้าเงี้ยก็ได้พอ reset ปุ๊บเราก็กดขอตัวเลขใหม่อะไรเงี้ย สำหรับตัวเลขที่เกินนะ พอได้ตัวเลขที่เกินมาเนี่ย มันก็จะ สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้ก็คือ เอามาใส่ตรงนี้ปุ๊บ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  ปุ๊บก็จะได้เป็นการเรียงตัวเลขขึ้นมา1ชุดโดยไอ้ตัวเลขพวกนี้ ถ้าพูดง่ายๆก็คือหวยนั่นแหละเราสามารถใส่หวยไปได้3อย่าง แล้วทีเนี้ยเรา เหมือนซื้อหวยได้3ใบอะประมาณนั้นพอเรากรอกไปเสร็จปุ๊บพอกิจกรรมหมดมันก็จะ มีรางวัลใหญ่ให้คนที่ถูกหวยรางวัลที่1ก็ได้30,000บี้ รับระดับที่2ก็ได้2,000บี้อันดับที่3นี่มัน500มัน รู้สึกเฉยๆไม่รู้ ก็นั่นแหละก็เล่นหวยกันได้แต่ผมไม่เคยถูกเลยตั้งแต่กิจกรรมนี้เข้ามา มันเป็นกิจกรรมที่ใช้ปัจจัยค่อนข้างเยอะนะ สำหรับคนที่แบบ จริงๆอ่ะทุกคนมันต้องมี ruby ติดตัวอยู่แล้วเพื่อที่จะมาฟาร์มในโหมดต่างๆเพราะว่าถ้าไม่มี ruby อ่ะมันก็ฟาร์มไม่ได้อยู่แล้ว อย่างเช่นถ้ามังกรนี่ก็ใช้ปัจจัยก็ต้องเอา ruby มาซื้อโหมดผจญภัยก็เหมือนกันทุกคนมันต้องฟาร์มอยู่แล้วถ้าไม่ฟาร์มมันก็นั่นแหละ มันต้องเก็บ ruby ไว้อยู่กับตัวเราถ้าไม่เก็บ ruby มันก็ฟาร์มไม่ได้ใช่ไหม เราก็ ใช้ไอ้โหมดเนี้ยมันไม่ drop เด็กเราก็เอามอนมาฟาร์มเวลได้ แต่เราจะเสียมอนไปเข้าใจไหมแค่นั้น กิจกรรมนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะเอาโดยรวมแล้วก็เอาไว้แลกของรางวัลตรงนี้ ทุกครั้งที่ลงทะเบียน ตัวเลขเราก็จะได้ ของรางวัลตัวนี้ขึ้นมาก็คือเหมือนเราส่ง quest ตัวเลขพวกนี้เราก็จะได้ทุกครั้งที่เราส่ง quest อะเราก็จะได้ ของรางวัลพวกนี้มา นั่นแหละ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ